สิ่งสำคัญเลยสำหรับ การเลี้ยงหมูแม่ท้องนะครับผมก็ควรจะต้องเตรียม ใบไม้หรือว่า ฟาง หรือใบกล้วยแห้งครับต้องเตรียมไว้สำหรับแม่หมูท้องแก่นะครับผม เมื่อเขา มีอาการปวดท้องคลอดลูกก็จะ ได้เตรียมใบไม้หรือว่า ฟาง ไว้ให้เขาทำรังนะครับผมเพราะเราเลี้ยงแบบ ขังนะครับเราเลี้ยงแบบทำคอกทำแบบขัง เมื่อเขาปวดท้องที่จะคลอดลูกเขาจะทำรังครับตามสัญชาตญาณหมูป่านะครับผม สวัสดีครับพบกับช่องชากังลาวฟาร์มหมูป่านะครับผม อาการหมูที่เห็นอยู่นี่คือหมู เป็นอาการที่หมูจะคลอดลูกนะครับผมมันปวดท้อง เขาจะคลอดลูกแล้วก็ ประมาณนี้ครับก็จะห่วงอาณาเขตแล้วก็กระวนกระวาย ต้องหาพวกใบไม้พวกฟางมาทำรังให้เขาครับ ต้องเอามาเตรียมไว้เขาทำรัง ถ้าไม่มีนี่เขาอาจจะออกจากคอกได้นะครับผม นี่ก็เป็นหมูป่าเลือดผสมครับก็ อายุปีกว่าๆ ท้องนี้ก็เป็นท้องที่3ครับ แม่นี้ก็ผสมพันธุ์ไว้ตั้งแต่ช่วง เดือนมกรานะครับผม หมูตั้งท้องก็120วันนะครับผมบวกลบไม่เกิน5วันประมาณนี้ครับ ประมาณ110วัน115วันนี้ก็ คลอดแล้วครับผม แต่ถ้าให้มันนับง่ายๆก็คือ120วันนะครับ4เดือนคลอดแน่นอน วันนี้ก็เป็น เช้าวันที่17นะครับผม เช้าวันที่17 เมษายน 2567 ก็ ไม่คิดว่าจะคลอดวันนี้หรอกครับเพราะ ตาม ระยะเวลาแล้วเขาน่าจะคลอดประมาณสิ้นเดือนนี้ น่าจะนับวันผสมพันธุ์ผิดนะครับผม ก็ดีครับที่ยังมีพวกใบกล้วยไว้ ใบกล้วยแห้งไว้เพราะ ไม่ได้เตรียมฟางไว้ครับผม ถ้าเขาจะทำรังนี่ใบไม้หรือว่า คอกแค่นี้เอาเขาไม่อยู่หรอกครับผม คอกแค่นี้เอาเขาไม่อยู่หรอกเพราะ ถ้าเขากระวนกระวายจริงๆคอกไม้ไผ่นี่เขางัดพังหมดครับผม ยิ่งเป็น ไม้ไผ่ที่ใช้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วก็จะมีการผุมี คอกชำรุดบ้างอะไรบ้างครับเพราะ มันไม่ได้เป็นวัสดุคงทนถาวรนะครับ แต่ก็สามารถเอามาเลี้ยงได้ครับเอามาทำเป็นคอกได้ ก็เราเห็นตรงไหนชำรุดเราก็เอามาปรับปรุงซ่อมแซมครับก็สามารถเลี้ยงได้แต่ก็ไม่ได้คงทนถาวรเหมือนวัสดุหินปูนทรายครับ วัสดุเหล็ก ที่เป็นวัสดุคงทนถาวรก็ มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ครับผมยิ่งเป็นคอกไม้ไผ่ที่ใช้ มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วก็จะผุครับ คอกที่ผมทำนี่ก็เป็นคอกไม้ไผ่นะครับผมพื้นปูน ก็ใช้มาประมาณ1 ปีกว่าแล้วครับ1 ปี 4 เดือนแล้ว1 ปี 1 ปี 3 2 เดือน 3 เดือน1 ปี 3 เดือน เพราะผมเริ่มเลี้ยงเมื่อตอนเดือนกุมภาปี66นี่ก็ ประมาณ1 ปี 2 เดือน ก็เริ่มผุแล้วครับผมคอกไม้ไผ่ก็เริ่มผุแต่ก็หาพวก ไม้ยูแล้วก็ตะแกรงเหล็กมา กันมาเสริมมาปรับปรุง ก็ค่อยๆเลี้ยงไปครับไม่ได้ ลงทุนทีเดียวเพราะ ก็ดูด้วยครับว่า ตลาดเราพอไปไหวไหมหรือว่า เราดูแลรักษาเขาไหวไหม มันหลายๆอย่างครับพวก เราก็ต้องคำนึงถึงต้นทุนด้วยนะครับต้นทุนในการเลี้ยง แต่ พอดีว่าผมใช้การเลี้ยงแบบต้นทุนต่ำครับผมก็ใช้ อาหารที่หาได้ ในบ้านแล้วก็ เป็นวัสดุเป็นอาหารต้นทุนต่ำเช่นใบกล้วย ต้นกล้วยสับ ลำอย่างเงี้ยครับ ก็พอ ควบคุม ต้นทุนในการค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงได้อยู่ ไม่ได้ให้อาหารสำเร็จรูปนะครับผมจะให้เฉพาะ อาหารสำเร็จรูปจะให้เฉพาะหมู ที่หย่านมครับเป็นลูกหมูรุ่นหย่านม ก็จะให้อาหารสำเร็จรูปไปก่อนครับแต่ถ้า ผ่านไปสักช่วงระยะหนึ่งประมาณ 2-3 เดือนก็จะให้กินเป็นอาหาร ต้นทุนต่ำครับเป็นอาหาร ลดต้นทุนไป ก็พามาชมครับอาการ หมูปวดท้องจะคลอดลูกก็ประมาณนี้ครับ กระวนกระวายครับต้องเตรียมฟางหรือ วัสดุใบไม้แห้ง ให้เขาไว้ครับเพื่อให้เขาได้ทำรังแต่ก็ไม่ควรให้เยอะเกินไปนะครับ <coughs> เพราะ <coughs> ถ้าให้เยอะเกินไปก็ เดี๋ยวเขาจะ เวลาเขาคลอดลูกเขาจะมองไม่เห็นลูกเขาครับแล้วก็บางทีลูกเขาไม่ได้ขยับหนีเขาจะนอนทับลูกตายนะครับ ก็ให้พอได้ให้เขาไว้ทำรังตอนเขาปวดท้องกระวนกระวายครับเขาก็จะ กัดใบไม้กัด ฟางเพื่อระบายความเครียดเขาครับ แม่หมูแม่นี้ก็อายุประมาณ1 ปี 7 เดือนนะครับผม1 ปี 7 เดือน1 ปี 8 เดือนประมาณนี้ครับผม เมื่อช่วง เดือนกุมภา เดือนมีนาก็เคยประกาศขายนะครับผม ก็เคยประกาศขายไว้ก็พอดีว่า ราคา เราตั้งราคาไว้อาจจะสูงไปหรือว่า มัน หรือว่าคนที่อยากซื้อคนที่ติดต่อเข้ามาเขาไม่ถูกใจก็ประมาณนี้ครับก็ เขาก็ไม่ได้เข้ามาเอาก็เลยเลี้ยงไว้เหมือนเดิม ก็ใช้เจ้าทองครับเจ้าทองพ่อพันธุ์ประจำคอก ผสมไว้ ก็ ให้ลูกชุดที่ผ่านมาก็ถือว่า ดีครับผม อ้วนสมบูรณ์ดี ประมาณนี้แหละครับกระวนกระวายดี ดุนะครับผมอย่าไปยุ่งกับเขานะครับ เฮ้ย อาการหมูปวดท้องใกล้คลอดก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะทำรังไปเรื่อยครับ แล้วก็จะกระวนกระวายดุครับอย่าไปยุ่งกับเขานะครับผม หาแค่ใบไม้ฟางมา ไว้ให้เขาก็พอ สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับผมก็คงจะลาไปก่อนนะครับผมก็รอติดตามผลงาน ลูกหมูชุดนี้นะครับผมก็จะอัปเดตในช่องชากังลาวฟาร์มหมูป่า ทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ